สวัสดีค่ะแม่ใหญ่ใหม่ JO1 Official ค่ะ มาฮอดจอดถึงแล้วค่ะพี่น้อง
พ่อถ่ายบ่อยแล้วเร็วๆทำน้อง
นี่ค่ะ
กำนันครับ
อะไรเรียกจัง เรียกเพื่อ
สบายดีบ่ สบายสบาย เดี๋ยวน้ำไม่กินเดี๋ยวน้ำไม่กินเดี๋ยว
ดอกไม้ธูปเทียนไข่ขาวเหล่ากำแป้งฟองแค่ว่าแป้งนี้ งอยอพา ว่าอันชุลีก่อนขึ้นเวทีอย่าพากันเด้อ ใจ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ไปหาโรงแรม มาถึงกี่โมง เพิ่งถึงตะกี้เนี่ย
วันนี้ได้ทีมไทยอ้อครับ พระเอกครับสวัสดีครับ พ่อปอลูกพ่อปอสวัสดีครับพ่อ
นั่งไหนของพี่นั่งไหน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
โอเคค่ะเดี๋ยวหนูขอ จังสี่เดี๋ยวแม่จะแม่เสียงซ้อสร้างเลยเนาะ อันนั้นมันเสียงกอไก่เนาะนี่ อันนี้มันต้องซ้อสร้างมันต้องดังจังสี่ แดนเซอร์ขึ้นมาลูกไทยอ้อ
แม่แม่หลายคนอยู่ไปหาโรงแรมกันอยู่
อ๋อนั่งไหน
อย่าปะปะยังเลยนั่งไหนกัน ได้ตรงไหนตรงนั้นหรือสีฟ้าฟ้าใช่ไหม เออจะได้จองใกล้ๆกัน
ถือเอาไฮดรอลิก สองตัวขึ้นหน้าขึ้นก่อนเร็ว ขออนุญาตซ้อมนะครับเพราะว่าเมื่อวานนี่ฝนตกก็เลยย้ายเวทีมาก็เลยไม่ได้ซ้อมกันเลยก็จะมาซ้อมกันตรงนี้ นะครับเพราะพอเพียงเพราะว่าเราหัดกันวันต่อวันเลยซ้อมกันเมื่อวานแล้วก็ นะฮะ เตรียมจะขึ้นเวทีแสดงวันนี้เลยนะฮะ เป็นเพลงตรีม นะครับเป็นเพลงที่ยิ่งใหญ่
โอ้น้ำพอดีมันมีน้ำ
เป็นเพลงที่ประกอบภาพยนตร์เรื่องไคออ17 กรกฎาคมกระหึ่มทุกโรงภาพยนตร์ นะครับ ฝากพี่น้องเข้าไปสนับสนุนครับอยู่ความนาเลยนะครับกับเสืออีหลานะครับมีจำหน่ายนะครับในราคากันเองใส่เราเฮงใส่เรารวยผู้ใดรอใส่เราก็ทำทาสีรอผู้ใดงามใส่เราพองามใส่เราทำทาสีงาม ผู้ใดบ่รวยใส่แล้วก็ส่งทาสีรวยผู้ใดรวยแล้วก็รวยอีกครับใส่เสือคายอ้อคายอ้อคุ้มครองเฮงเฮงปังปังครับเสืออีหลาเนาะนะครับอยู่หน้าเวที มีจัดจำหน่ายนะครับ ถือว่าเป็นที่ระลึกเดี๋ยวเราจะซ้อมกันนะครับ เดี๋ยวเราจะซ้อมกัน ตอนนี้เพจนุ่มโจกำลังไล่ เดี๋ยวสักครู่นะครับเดี๋ยวเราก็ถ้าได้เขากุ้มกับเขากุ้มนะครับ อีกจะได้พ่อมีเสียงแล้วก็จะเชิญชวนพี่น้องออกไป
คิดถึงไหมคิดถึงไหม
นะครับแล้วก็
คิดถึงมาก
เออเพิ่งมาถึงเพิ่ง
จะนะครับ
เอาเหรอ
มาถึงใช่
คิดถึงมากคิดถึงมาก
ทำการเก็บบัตรจองตั๋วแล้วก็ดูแลความปลอดภัยเพื่อ
ดีใจดีใจ เรามาได้ชาร์จแบตเตอรี่ด้วยกัน
นะครับบางคนพกพาอาวุธเข้ามาเพื่อความ
แฟนกำลังไปหาที่พักไปหาโรงแรม
นะครับ เพื่อความเรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ
ไม่ไปนอนบ้านมุมเมียเอ้ยไม่ไปนอนบ้านพ่อโจน่ะ
นะครับ วันนี้โชคดีที่สุดเลยวันนี้เมื่อวานสิ
ไม่ไปนอนบ้าน
เขาชอบอิสระ
พี่น้องเสียว่า ฝนตกตั้งแต่บ่ายโมงถึงตี 2 ครับเมื่อวานนี้
จ้ะชอบอิสระ
เข้าใจเข้าใจ
ตกแบบไม่หยุดเลย
โอเค
นะครับสาธุ
เจอกันคลิปหน้าค่ะเจอกันคลิปหน้าสาธุฝนไม่ตกค่ะวันนี้
โอ้ขอบคุณเทวดา